ตัวสินค้านะครับ อ่า ตัวข้างบนนี้จะเป็นฟิล์มนะครับ ตัวสีขาวๆเนี่ยนะครับ สามารถลอกออกได้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการจะลอก เดี๋ยวจะเทสสินค้าให้ดูนะครับ ตัวรอบสินค้าก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ สปาร์ค อันนี้เป็นตัวอุณหภูมินะครับ นี่นะครับ ถ้าเราหมุนอุณหภูมินะครับ ตัวความร้อนตรงนี้นะครับ ไฟความร้อนจะทำงาน นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเวลานะครับ นี่นะคือเสียงนะครับ เสียงตั้งเวลานะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ พอถึงเวลาปุ๊บมันจะติ้งขึ้นมาเองนะครับ เช็คสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งครับ